It's the motherfucking D O double G.
ว้าว แค่สีซอสอ้าวสวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องปองปายสุภูสุคนจ้า สำหรับมื้อนี้มาเจอกับเอ็มอีกแล้วค่ะ ในช่วงแอบแซ่บ <laughs> อี พี สองนะคะ สำหรับมื้อนี้นะคะ เอ็มพาทุกคนนะคะ มาลองกินมาม่าที่เผ็ดที่สุดในโลก อืมมีแต่คนว่าเผ็ดเผ็ดเผ็ดอยากลองเบิงอยากลองชิมเบิงนะคะ ทุกคนว่ามันเผ็ดแท้บอเผ็ดซำไหนนะคะ มีก็เลยลองซื้อมาสามกระปุกจ้ะพี่น้อง นี่ซื้อมาลองเบิงสามกระปุกนะคะ แต่ว่ามีคนกินไปแล้วหนึ่งกระปุกค่ะ <laughs> ลูกไส้นั่นเองนะคะ เดี๋ยวมื้อนี้เอ็มจะพาทุกคนนะคะ มาแอบแซบมาม่าเกาหลีค่ะทุกคนป๊าดติโถเฮ้ย เป็นอะไรเนาะมาม่าที่เผ็ดที่สุดในโลก อืมนี่เป็นเส้นชาโคเด้อค่ะ เส้นดำมาม่าเส้นดำ นี่ คือมีแต่คนว่าเผ็ดแท้ ลองกินมือกันนะ เผ็ดแท้บอ ฮ่าฮ่าแอบแสบมาม่าเด้อมัน ดึกแล้วนะคะทุกคน เลิกงานมา มาแอบแสบมาม่าอยากบอกว่าบ่ได้กินข้าวเบิดมื้อมื้อนี้นะ อดข้าวเบิดมื้อ เพื่อที่จะมากินมาม่าที่เผ็ดที่สุดในโลก ว้าว แค่สีซอสอ้าว
搞错了，再来。
อืม อื้อหือกิน กินแบบบักพริกเลยค่ะพี่น้อง ไปกินบักพริกแท้เลย ละมาเนี่ยของมันต้องลอง ของมันต้องลอง ว้าว กินเบิดบนออืมหืม อ่านเบิ่งก่อนนะคะ อ๋อ มันมีระดับความเผ็ดของพริกด้วยค่ะทุกคน นี่พี่น้อง ตรงนี้มันจะบอกระดับความเผ็ดของพริกด้วยค่ะ อือหือ Ghost Pepper ระดับความเผ็ดอยู่ที่ หนึ่งล้าน โอ้ ตี บ่เชื่อดอก บ่เชื่อไผง่ายๆเนาะ มาค่ะทุกคน มากินกับเอ็มเด้อ อืม อื้อหือกลิ่น อืม เป็นจังไหนนะ ป้าสีพี่น้อง วับ แค่กิน มันมีกินบักพริกพี่น้อง บักพริกซัดๆ กินมันนั่น หืม ไหวไหม ว้าว หืม หืม มาค่ะ อะไรกันเนี่ย โหดแล้ว อืมผมคือสิกายกินไหม <coughs> มา มาค่ะ อือหือ อืม อือหือ แซ่บอยู่ค่ะ รสชาติแซ่บ อือหือ อือหือ อื้อหือ ปกติเป็นคนมักกินมาม่ารสเผ็ดอยู่แล้วนะคะ อืม โอ้ อื้อหือ คำที่สอง เผ็ดค่ะพี่น้องเผ็ด สัว อื้อหือ อือหือ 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 อ่า มาแล้วค่ะ มาแล้ว ความเผ็ดพี่น้อง อือหือ อือหือ อืม เผ็ด
It's the motherfucking D O double G.
อือ หือ อ่า อือหือ แบบ เผ็ดขึ้นนี่ค่ะพี่น้องคะโอ้ย my god โอ้ อืม โอ้แซ่บอยู่เด้แต่เผ็ด อือ จริงๆ แต่คือจะกินด้วยค่ะ อือหือ แต่เส้นเหนียวนุ่มค่ะ อือหือ เส้นเหนียวนุ่มสุดยอด เผ็ดแบบว่าไผ่มักเผ็ดนี่ นี่แหละค่ะ ตอบโจทย์ อือหือ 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 โอ้ อืม เผ็ด อือหือ เผ็ด กินให้เหนียวหนึ่ง เผ็ด อ๋อเผ็ด กินเลย โอ้ย เผ็ด อืม บ่ไหวอ่ะ อืม เตรียมพร้อมค่ะพี่น้อง น้ำตา
Snoop Dogg.
Hello, it's me.
หัวพันแล้วก็ โอ้ โอ้ my god เออ อืม อืม เออ เผ็ด แบบเบิดสภาพเลยค่ะ โอ้ เนาะ เออ พี่น้องจ้ะ บ่เบิดใจจ้ะ รู้สึกกินมันเบิดดี มันเผ็ด อืม อืม เผ็ดอีหลีค่ะ เสียดายเลย เสียดายค่ะ ซื้อมาแพง กินน้ำเด้อ อืม เออ เออ อืมใครจะมีหมูม่วงจ้ะพี่น้อง เกือบตาย ซึมไปเลย โอ้ my god โหดโพเผ็ดค่ะอีหลีค่ะ confirm เผ็ดจริง เออ ลาบเลยขอยลาว
Hello, it's me.
ตำหนิด้วยค่ะพี่น้อง ใครมาคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ <laughs> ตื่นพันกัน ใครมาคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด subscribe ให้กับช่อง เอมี่ Channel นะเด้อค่ะ ในช่วงแอบแซบ อี พี หนึ่งนะคะ โอ้ แอบแซบ อี พี สอง อย่าลืมนะคะ โอ้ย เลอะไปเบิดแล้วมันนี่ บ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะทุกคน